ขันธ์5คืออะไร ขันธ์5คือประกอบไปด้วย 1 คือรูป 2 คือเวทนา 3 คือสัญญา 4 คือสังขาร และ 5 คือวิญญาณ และรูปคืออะไร รูปคือธาตุทั้ง 4 ที่มารวมกัน คือดินน้ำลมไฟ ประกอบไปด้วยมีอายตนะทั้ง 5 คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่คือเรียกว่ารูป หรือพูดง่ายๆก็คือร่างกายเราเนี่ยแหละ 2 คือเวทนา เวทนาคือ ความสุข ความทุกข์ ความเฉยๆ และ 3 สัญญา ความจำได้ จำอะไรได้ ก็คือความจำได้ว่านี่คือสีฟ้า นี่คือสีเหลือง นี่คือโต๊ะ นี่คือเก้าอี้ นี่คือกระดาษ นี่คือปากกา นี่คือความจำได้ จำได้ในอดีต ว่าเคยทำอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้มา 4 คือวิญญาณ ไม่ใช่ 4 คือสังขาร สังขารคือความปรุงแต่ง ความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดต่างๆนานา จินตนาการเอ่ย ความปรุงแต่งไปอนาคตเอ่ย ปรุงแต่งเรื่องอดีตเอ่ย นี่คือการปรุงแต่ง ที่เรียกว่าสังขาร และ 5 คือวิญญาณ วิญญาณคืออะไร วิญญาณคือผู้รู้ ตัวรู้ อารมณ์รู้ ธรรมชาติรู้ รู้อะไร ก็รู้ใน4ขันธ์ที่พูดมาที่ทั้งหมด ครับ